สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับ แดดเปรี้ยงๆเลยครับ วันนี้แดดมาแต่วันเลยครับ มายามหนูครับ หลังจากที่ถ่ายไว้ชมคลิปที่แล้วครับ หมายเก่าเคยมีคนมาลงแต่นานแล้วครับ ผมมาดูตอนแรกๆมันมีแค่รูสองรูครับมาดักมันไม่ได้ตัว ผมก็เลยไปหมายอื่นครับวนกลับมานี่ก็เป็นเดือนแล้วครับ มาดูอีกทีโอ้โหรูหนูเต็มขนาดแล้วครับ ทางลื่นๆทางดำๆยับๆเลยครับ เดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มนะครับบ่วงประมาณ ไม่6หลังก็8หลังเลยนะครับจำไม่ได้บ่วงดีดแล้วก็เอากับเหล็กใส่ไว้เต็มระบบเลยครับเกือบ20หลัง จะหมานไม่หมานจะโดนไม่โดนยังไงฝากติดตาม ผลงานด้วยครับไปครับ ขอให้โดนครับ ตัวยังมีอยู่แน่ครับแต่ไม่รู้ว่า <laughs> จะหมานขนาดไหนครับเปอร์เซ็นต์หมานยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ผมอะ <laughs> อาศัยลูกฟุกครับ มีอาการไหมมีอาการไหม มีอาการไหม อันนี้เอา กับเหล็กกันพลาดไว้หนึ่งหลังครับตรงนี้ เอากับเหล็กโดด โดดอย่างนี้มีเฮไหม วนไปไหนน่ะ อ้าวเรียบร้อยครับ มาแล้วครับนี่ กับเหล็กครับผมกันไว้ครับนุ่นใส่บ่วงไว้ตรงนี้3หลังครับ4หลัง กันมันพลาดออกมาครับ มันผ่านบ่วงออกมาได้ยังไงครับบ่วงผมดักทุกเส้นทางเลยนะ <laughs> ผ่านมาเจอกับเหล็กครับไม่เหลือ มาแล้วเต็มแรกครับ นี่ครับทางสวยๆทางยับๆครับ ใส่ทั้งขี้ใต้ใส่ทั้ง เข้าปลายลำครับผมก็ไม่รู้มันกินอะไรผมก็ใส่ไปหลายๆอย่างครับ พาวนมานี่ครับ รู้เรื่องครับ โอเคตัวสวยครับ มีรอยกัดขี้ใต้ไหม ไม่มีรอยกัดขี้ใต้ครับน่ากลัวจะกินข้าวเปลือกแล้วครับเอ้ยจะกินข้าวปลายผสมลำแล้วครับแต่ว่ามาเหยียบ กระเดื่องลั่นก่อนครับ เรียบร้อยครับเต็มกราฟ แต้มแรกมาแล้วครับแก้ว โอเคเปิดหัวดีครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นหนูครัวหรือหนูใหญ่ครับบางทีรู้ใหญ่ๆก็เป็นหนูครัวครับผมก็ไม่มั่นใจ ที่แน่ๆมาแล้วครับแต้มแรก ไอ้ยะ ไปครับยาวไปยาวไป เนี่ยครับบ่วงผมดักไว้3หลังเลยมันลอดบ่วงไปได้ยังไงครับ นี่จริงๆนะครับเตะบ่วงเอียงเลย ไปเจอกับเหล็กครับ อ๋ออันนี้ไม่มีครับอันนี้ไม่เอียงอันนู้นยังไม่เนี่ยครับมันออกมาทางนี้แหละปื๊ด ไปนู้นครับเนี่ยผมหมายไว้ตรงนั้น ไปเจอกับเหล็กครับแหมลอดบ่วงไปเจอกับเหล็ก กับ วงเดือนครับ บางทีก็เรียกกับเกือกม้าผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรกันนะ โอเคครับ เนี่ยครับคุยยับยับคุยแหลกๆเลยครับ นี่ก็เตะเอียงครับบ่วง นะครับขุยเต็มเลยข้างใน ไปกันต่อครับ กับเหล็กหลังนี้ไม่เอาครับ เนี่ยรอยคุยหากินครับรูเลื่อมๆเลยครับนี่ ไม่ออกฝั่งนี้ก็ออกฝั่งนู้นนะครับผมดักไว้สองฝั่งเลยเนี่ย ทั้งสองฝั่งเลยครับ ต้องโดนบ้างนะครับ หลังนี้ไม่เอาครับ โอเค อ้าวบ่วงหลังนี้ทำงานครับ แม่ ตัวกำลังลุ้นๆเลยครับกระดูกกรอบๆทางไม่ใหญ่มากครับโอเคครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ สวยๆครับเนี่ยตัวไม่ใหญ่มากแต่โตแล้วครับกินได้ละ นะครับอันนี้รูเลื่อมดีแท้เลยครับ แต่มันไม่มีที่ดักครับ <laughs> มันโล่งๆผมเลยไม่ได้ดักไว้ตรงนี้ เลยข้ามมาตรงนี้ครับ มีร่องรอยการวิ่งตลอดทางครับเนี่ย กัดหญ้ากัดอะไรครับ มันเปียกน้ำค้างเดินลื่นๆครับเนี่ย ลื่นๆตลอดทางเลยครับหลังนี้จะโดนไหมครับ หลังนี้ไม่เอาครับ โอ้หลังนี้น่าโดนจัดเลยครับ นี่มันคุยดินดำๆเลยครับนี่ ไม่มีร่องรอยเลยครับแสดงว่าไม่มาครับออกฝั่งนู้นหรือเปล่าไม่รู้ครับออกอีกฝั่งนึงอะ โอเคครับ หลังนี้ไม่โดน หลังนี้ก็ไม่โดนครับ อะไรครับเนี่ย ไม่มาได้ยังไงครับเนี่ยทางลื่นๆเลยครับ นี่ ทางลื่นๆทางดำๆทางเปียกเลยครับเนี่ย โอ้โหนี่ครับคุยใหม่ๆเลย เพราะมันคุยอยู่ข้างคันนาครับเนี่ย นี่คุยเมื่อคืนเลยครับเนี่ย นี่ครับ คุยอยู่ข้างคันนาครับไม่ออกมา น่าเสียดายครับทางลื่นๆหน้ามาน่าจะโดนครับ ไม่มีร่องรอยการกินเลยครับ โอ้โหหลังนี้ก็ไม่โดนครับ นี่ครับ ไม่เอาเหยื่ออะไรไงเมื่อกี้มันก็ยังเอาอยู่นะครับ อีหลังแรกที่ได้ตัวครับ คุยดำๆดินดำๆนะครับ ผ่านมาน่าจะโดนครับแสดงว่าไม่มาฝั่งนี้แน่เลย ออกไปฝั่งนู้นครับคุยแล้วข้ามไปนู่นเลยหรือเปล่าไม่รู้นะข้ามไปอีกฝั่งนึงนะครับ โอเคครับไปลุ้นกันต่อ โอ้โหไม่โบบาแล้ว <laughs> นี่หน้าเสิร์ฟให้หน้ารู้เลยครับ นี่ ครับ ไม่มีอาการแล้วครับไม่มีร่องรอยด้วยแสดงว่าข้ามไปฝั่งนู้นแล้วครับ แสดงว่าไม่มาฝั่งนี้ครับข้ามไปอีกฝั่งแน่เลย โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันฝั่งนู้นต่อครับ ครับข้ามมาอีกฝั่งแล้วโอ้โหฝั่งหลังนี้ก็ไม่เอาครับ ครับโล่งๆเลย เนี่ยทางดำๆเลยครับนี่ รอยคุยครับ โอ้ถ้าไม่ได้ตัวนี้ต้องใส่ต้องโดนบ่วงมั้งครับทางลื่นๆขนาดนี้มีตัวแน่ครับเนี่ย ทางแคบๆนี่น่าใส่บ่วงครับ ไม่เอาครับหลังนี้ นี่ครับรูมอยู่เนี่ยรูเบลเลอร์เลยครับรูดำๆเลย ยังเริ่มๆอยู่เลยครับรอยคุยใหม่ๆ เดินข้างในครับเดินเปียกๆเลยครับทาง โอเคครับ หรือมาไม่ถึงครับติดฝั่งนู้นก่อน <laughs> มองในแง่ดีครับ กะว่ามันน่าจะพอหนูรูหนูมันอยู่แถวขอบๆนะครับออกมาน่าจะโดนพวกหลังนู้นก่อนครับ คาดว่านะครับหวังว่าจะโดน <laughs> โอเคครับไป ครับยามา 2-3 อันแล้วไม่มีอาการเลยครับข้าวโพดก็ไม่กินครับนุ่นรอยคุยครับ นี่ครับรอยมันเดินข้ามมาจากไหนครับเนี่ยปื๊ดมานี่ครับ เนี่ยรอยเปียกๆเลยครับ ไหม น่าจะกินนะ อ้าว โอ้โหไม่ใหญ่ครับ สงสัยตัวแม่มันมีคนมาเอาไปแล้วมั้งครับ แต่ยังโอเคอยู่ครับตัวกระดูกกรุบกรอบครับ นึกว่าจะเงียบหมดแล้วครับ นี่ครับ ที่บวงติดหลังแรกก็ไซส์เนี่ยครับลูกมันโตแล้วครับ หนูครัวครับตัวไม่ใหญ่มากกระดูกกรุบกรอบ โอเคอย่างน้อยก็ยังได้แต้มครับตรงนี้ ลงผมใส่โล่งๆนะครับ นี่ครับ มันคุยครับ <laughs> เนี่ยครับ ตรงไหนที่ รถเกี่ยวไม่ได้เหยียบครับมันจะวิ่งกลางร่องเลยปื๊ด ยาวเลยครับ ใส่ไว้ตรงนี้ไว้หนึ่งหลังครับ ยังคุยตลอดแนวนะครับ ไม่รู้หนูเล็กหนูใหญ่เอาหมดครับ เลยใส่ไว้ตรงนี้หนึ่งหลังครับแหวกๆเห็นทางลื่นๆครับนี่ เนี่ยทางดำเลยครับทางลื่นๆเลยมันน่าจะวิ่งประจำครับ ก็เลยใส่ไว้ครับหลังเนี้ยโอกาสโดนสูงมากครับ แต่ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะ หวังว่าจะโดนครับ โอ้โห ไซส์เดียวกันเลยครับนู่นอยู่ข้างในครับ <laughs> โดนครับแต่ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ หนูครัวไซส์เดียวกันเลยคอกเดียวกันมากเนี่ยแต่มันโตแล้วนะครับเนี่ยแต่ตัวมันไม่ใหญ่ ตัวขีดได้มั้งครับนะ พอได้คั่วครับ ว่าแล้วมันต้องโดนครับทางลื่นขนาดนี้แต่ตัวไม่ใหญ่ครับโอเคครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับมาใส่แบบไปสองหลังได้สองตัวแล้วครับตรงนี้ ทางลื่นๆเลยครับ ไปกันต่อครับ หลังนี้โอ้โหหลังนี้น่าโดนจัด <laughs> เนี่ยทางเปียกเลยครับทางยับเลย น่าโดนมากครับนี่ ทางอย่างยับครับไม่เอาครับ ผมใส่ไว้เนี่ยมันเป็นสามแยกนะครับ กะว่ามาเส้นนี้ก็โดนครับมาเส้นนี้ก็โดน เลยใส่ไปตรงสามแยกครับเลยมานี่มันรวมมันทางรวมกันครับ ทางรวมสองเส้นมารวมกันผ่านมาทางนี้เส้นเดียวครับ ตัวไหนมาก็น่าจะโดนครับ แต่ไม่โดนครับไม่รู้ว่าได้ไม่โดนหรือไม่มาครับ เนี่ยครับรู เนี่ยมันหากินตลอดข้างคันนาเลยครับเนี่ยปื๊ดมาเนี่ยครับ เละตลอดคันนาเลยครับเนี่ยผมใส่บ่วงไว้บ่วงไม่มีอาการครับแสดงว่าไม่มาทางนี้แน่ เนี่ยครับทางยับยับดำๆเลย เนี่ยมีรอยเท้าใหญ่ๆด้วยครับแต่ยังไม่เจอหนูใหญ่เลยนะ นี่รอยคุยครับ เลื่อมจัดทางอ่ะ น่าโดนมากครับ อันนี้ไม่โดนนะผมใส่ตรงนี้กักสลักไว้หนึ่งหลังครับ เมื่อกี้ใส่ตรงนู้นครับ แยกคนละฝั่งครับอันนู้นได้หนู รุ่นหนูครัวรุ่นครับไม่ใหญ่มาก เลยสลักตรงนี้ไว้อีกหนึ่งหลังครับไม่โดน บ่วงหลังนี้มีอาการครับ แต่ไม่ลั่นครับ มาแน่ครับทางเนี้ยไอตัวที่ติดเมื่อกี้หรือเปล่าไม่รู้ครับ อันนี้เป็นยังไงครับ อะชุบ โอ้โหไม่มีอาการเลยครับไม่มีรอยกัดรอยเขี่ยรอยคุ้ยอะไรเลยครับ เอาแล้วจะหมดแล้วครับ อันนี้ก็ไม่มีอาการครับ ขุยเบลเลอร์ครับให้มั่วมาข้างในน่ะนี่อันนี้รอยลื่นๆเลยครับเนี่ย ตัวอยู่แน่ครับ รอยดำๆลื่นๆเลยครับ ใส่ตรงนี้สลักไว้หนึ่งหลัง อันนี้ก็ไม่มีอาการครับ ใส่ไปตรงสามแยกเลยนี่ครับ ออกมาจากปลวกนู้นครับลื่นๆเลย นี่ครับรอยเท้าดำๆเลยเนี่ย นี่ครับ ไปเส้นสองเส้นผ่านมาทางนี้น่าจะโดนครับ นะครับ ปื๊ดมานี่ครับ นี่รอยคุยเนี่ยครับรอยหนูใหญ่ๆเนี่ยครับ ไม่รู้ไปไหนครับหนูใหญ่ยังไม่เจอเลยครับเนี่ยรอยเท้าใหญ่ๆเลยครับเนี่ย ต้องเว้นระยะครับ คอยมาดูอีกทีมันยังเหลือตัวไหม มาดูหลังสุดท้ายครับ เดี๋ยวไปดูผลรวมอีกทีครับผมยังไม่ได้พันเชือกพันอะไรครับเก็บใส่กระสอบไว้ก่อน ไปนั่งพันทีเดียวครับ นี่ครับเปียกๆเลยนี่ คุยเมื่อคืนเลยครับเนี่ย นี่เปียกๆครับคุยเละเลย แหมน่าจะเจอเหยื่อผม <laughs> ไม่เจอ อ้าวนู่นเรียบร้อยครับ ใส่โล่งๆไว้ หนึ่งหลังเนี่ยก็มีแต่หนูครัวจริงๆด้วย อันนี้ตัวรุ่นๆเลยครับ สวยครับตัวนี้ ใส่วางไว้ข้างบนเลยครับ เนี่ยอันนี้โตเต็มวัยแล้วครับเนี่ยอ้วน โอเคครับอันนี้ โอ้ติดขาหน้าเลยครับไม่หลุดแน่อย่างนี้ โอเคครับ ไปดูผลรวมครับขออนุญาตเก็บกลับก่อนครับ นี่ครับ ผลประกอบการเช้านี้ กับเหล็ก20หลังครับกับบ่วง8หลังครับกันพลาดไว้บ่วงได้ตัวเดียวครับ น่าจะได้ลูกมันรุ่นๆนะครับนี่น่าจะพ่อกับแม่มันนะครับ ลูกได้3ตัวครับ กับเหล็ก20หลังได้4แต้มครับบ่วง8หลังได้1แต้ม กันพลาดไว้ครับลุมไว้เลย แต่ตอนนี้ที่แน่ๆกับเหล็กไม่รู้หายไปไหนหลังนึงครับผู้ตามหมายไว้เดี๋ยวต้องไปเดินดูอีกรอบครับ ผมละงงเลย <laughs> นี่ครับ ครัวเดียวครับไม่หมดก็เหลือน้อยแล้วครับ แหมมีร่องรอยเยอะครับรูอะไรต้องใส่มันย้ายครับมันคุยรูแล้วมันย้ายไปหรือยังไงไม่แน่ใจครับ แต่ก็พอได้อยู่ได้กินครับพอได้คั่วอยู่ครับ5แต้มครับแต้มน้อย3แต้มครับแล้วก็ พ่อกับแม่มันน่าจะใช่ครับ โอเคครับใครออกใครมันหมาน กับหมายเก่าๆหมายเดิมๆครับเนี่ยหมาย นาร้างเข้าปีครับ พอได้อยู่ได้กินครับ ชีวิตบ้านดงหาง่ายกินง่ายตามฤดูกาลครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ ทุกเม้นทุกซับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกยอดการติดตามครับทุกวิวครับ ใครออกใครมันมาครับเช้านี้พอได้อยู่ได้กินครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ